มาเลยครับ รถ 7 ที่นั่งสุดคุณภาพสุดประหยัดจากโตโยต้านั่นก็คือ Toyota Estima 2.4G Hybrid ปี 2008 สีขาวสวยใส งามๆเลยสมาชิกครับ วันนี้เข้ามาถือว่า rare item สุดๆ สวยนางฟ้าสุดๆ นะครับผมวิ่งมาเพียงแค่ 150,000 กว่ากิโล ใครที่หารถอเนกประสงค์สวยๆ สปอร์ตแบบนี้ต้องรีบเลย แบตดีเครื่องดีเกียร์ดีขับลื่นๆ ประหยัดสุดคุ้มนั่งได้สบายมากๆเลย วันนี้นะครับเฮียนัทเขาคัดรถมาแล้ว รถคันนี้สวยจริงจัดได้ครับ ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดแล้ว rare item สุดๆ หน้าจอ Android พร้อมซันรูฟเต็มระบบมาให้เลยนะครับคันนี้ ใครมาชมแล้วต้องบอกว่าว้าวสุดๆ คุ้มค่าสุดๆครับ ได้รถอเนกประสงค์สไตล์โตโยต้าคันนี้ทุกคนหาแน่นอนครับ หลายคนรู้จักรุ่นนี้ดีนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ดีที่สุดอีกหนึ่งคันของแบรนด์โตโยต้าวันนี้เปิดราคาเงินสดเพียง 599,000 บาทครับ โอ้โหครับถูกสุดแล้วครับตอนนี้ ส่วนใครจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งรถทั่วประเทศ ถึงหน้าบ้านเลย จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด เอาเครดิตของท่านมาพูดคุยกันครับ ช่วยได้ช่วยเต็มที่ครับ ใครซื้อสดพูดคุยต่อรองราคากับเฮียนัทเขาได้ รถจอดอยู่นนทบุรีครับเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้รีบมาดูมา test เลย วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดราคา และรถคันนี้เข้ามาใหม่แน่นอนครับที่ช่องของเราพลาดไม่ได้ครับ ใครสนใจคันนี้นัดหมายเลยครับ 0885845375 ครับ ต่างจังหวัดก็ขอให้ทันในตัวกรุงเทพนะเพื่อนๆด่วนๆ